ช้างเผือกเชียงคานได้ต่อนะครับหลังจากลงมาจากสกายวอล์กแล้วนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครูอาร์มช่องครูอาร์ม Channel นะครับ วันนี้ ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงคานนะครับ วันนี้จะมาเที่ยวที่สกายวอล์กนะครับพอดีว่าตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่นี่แล้วครับเราต้อง ต่อคิวนะครับซื้อตั๋วนะครับซื้อตั๋ว
ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรจากองค์พระใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านนะครับ
นะครับว่าจะขึ้นสกายวอล์กหรือจะขึ้น
หลังจากนั้นค่อยเดินสกายวอล์กนะครับลองเดินเข้าไปดูที่ว่าสกายวอล์กเชียงคานนั้นทำไมคนต้องมาเที่ยวเยอะนะครับ
ไอ้บางช้างด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นแต่สกายวอล์กก็ 60บาทถ้าขึ้นบางช้างด้วยก็ 80 บาทนะครับเราต้องเอาตั๋วไปแลกเอารองเท้ามานะครับ
มันมีความแปลกและแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะครับ มันสวยได้ยังไงนะครับ
ตอนนี้คนก็มาเยอะนะครับต้องต่อคิวกันยาวนะครับผม
ไม่สามารถเดินได้ทุกคนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับต้องที่สำเร็จเราไปถึงเดินไม่ได้นะครับ
ต่อคิวกันยาวเลยนะครับ บรรยากาศก็ ช่วงนี้เป็นวันหยุดเทศกาลเนื่องจาก
แล้วจากนั้นคนเดินกลับออกมา
เมื่อวานนะครับเป็นวันพ่อ
เที่ยวเดินสกายวอล์กนะครับ
นะครับเป็น นะครับ วันพ่อเก่าแต่ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วครับ
เดินไม่ได้ก็ นะครับเพราะว่าเข้าไปข้างในแล้วขาจะไม่มีแรง
ได้แล้วครับผม
เที่ยวที่เดินสกายวอล์กนะครับ
นะครับอันนี้ก็มากับทีมงานพี่ๆครับผม ครับเก็บบรรยากาศไว้นะครับ แต่ละปีนานๆจะได้มาครับผม นี่ก็เป็นเส้นทางที่จะขึ้นไปสกายวอล์กนะครับผม เมื่อเราทำการต่อคิวนะครับ เช็คนะครับอุณหภูมิวัดอุณหภูมิต่างๆ เสร็จเราก็นะครับใช้เงินซื้อตั๋ว ก็จะได้แน่รองเท้ามานะครับคนละหนึ่งคู่นะครับผม เราก็จะขึ้นรถ เอาตั๋วมันนะครับ มาให้พี่โชเฟอร์เขานะครับ เพื่อที่จะขึ้นนะครับ เราก็จะขึ้นเนินไปเรื่อยๆเลยนะครับผมกับพี่โชเฟอร์นะครับขับรถ คาดว่าน่าจะถึงแล้วใช่ไหมครับผมครับวันนี้พี่โชเฟอร์คนหล่อนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีการจอดนะครับ ให้ผู้โดยสารลงนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางไปต่อข้างหน้านะครับ เพื่อไปดูนะครับ จุดชมวิวสกายวอล์กเราจะเห็นนะครับ
โอเค
แม่น้ำมูลขอบคุณมากครับผม
แม่น้ำเหืองไหลบรรจบแม่น้ำ
ครับแม่น้ำเหลืองครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราขอลงรถก่อนครับ เดินทางต่ออีกกันยาวเลยนะครับ ในคลิปนี้ ครับเราก็จะเห็นนะครับพี่ๆนะครับ ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับผมสกายวอล์กเชียงคานครับ อันนี้ผู้คนที่กำลังจะเดินทางลงกลับนะครับ
เอาขึ้นมาจนหมดแล้ว
บอ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับก็ได้ นะครับทีมงานก็ได้ขึ้นมาก่อนแล้วผมเพิ่งขึ้นมานะครับ เราก็จะนะครับผมอันนี้คือสกายวอล์คเชียงคานนะครับ มีพระพุทธรูปใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินต่างๆนะครับ ผมคิดว่านะครับจะใช้ระยะเวลา ถ้าเดินทางเข้า นะครับ ตรงนี้ ตาเอ๋ ยังเพิ่งขึ้นมาค่ะ เขาให้เปลี่ยนรองเท้าตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
เปลี่ยนไปเลย
ใส่ทับเหรออ๋อเขาให้ใส่รองเท้าทับไปเลยนะครับผม แล้วผมจะได้ใส่ทับนะครับ
นะคะเข้าไปดูวิถีของคนสองแขวงเข้าไปเบิ่งคนสองเมือง
อันนี้เราใส่รองเท้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็
เข้าไปดูน้ำโขงก่อนไทยอีสานนะคะท่านที่พร้อมเข้าได้เลยค่ะ
จะมาดูนะครับ คนเยอะมากครับสกายวอล์คครับ มีพระพุทธรูปนะครับพระพุทธเจ้านะครับ เขาจะมีทางเข้านะครับผม ครั้งหนึ่งที่ได้มาเที่ยวนะครับต้องเก็บภาพไว้เก็บคลิปไว้นะครับ
ค่ะสำหรับหมู่บ้านเล็กๆนะคะที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านั้นคือบ้านใหม่เวินคำค่ะขึ้นเมืองแก่นท้าวแขวงชัยบุรีของประเทศลาว
อันนี้เป็นทางเข้านะครับ เข้าได้เลยใช่ไหมครับ โอเคนะครับผม
ซึ่งมีแม่น้ำเหืองกั้นนะคะ ระหว่างประเทศค่ะ
วิวสวยมากนะครับผม
แม่น้ำเหืองนั้นนะคะไหลมาจากอำเภอนาแห้วนะคะ จากจังหวัดเลยช้างอยู่ที่บริเวณลานจอดรถข้างล่างนะคะคุณพี่เก็บบัตรเก็บตั๋วไว้นะคะ
ดูนะครับวิว คือจะบอกว่าถ้าคนเป็นโรคหัวใจหรือกลัวความสูงก็ไม่ควรที่จะ
6 นำไปเป็นส่วนลดนะคะในกิจกรรมปางช้างเพราะว่าในปางช้างมีกิจกรรมเยอะนะคะ
มานะครับผม อันนี้นะครับ ขออนุญาต นะครับก็ผู้คนก็กำลังหลั่งไหลมานะครับคนเบียดอันนี้ผมรีบเดินสักนิดนึงแล้วก็จะได้กลับแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะหาจุดถ่ายรูปกันนะครับ ซึ่งผมขอเป็นคลิปวิดีโอดีกว่าง่ายๆนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินไปด้วยเราต้องระวังนะครับการถือโทรศัพท์ถ้าตกลงไปก็คือจบเหจบข่าวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นตะแกรงก่อนที่จะเป็นไอ้พื้นเหล็กนะครับ อันนี้เป็นพื้นกระจกข้างล่างครับที่เรา เฮ้ย นะครับ คือ นี่เลยนะครับเป็นพื้นกระจก <coughs> เราถ่ายรูปกันผมคือขอเก็บเป็นคลิปเลยครับ นะครับสกายวอล์คบรรยากาศทุกคนถ่ายรูป มองไปข้างล่างคือโอ้โห น่าเสียวนะครับ ไปเรื่อยๆบางคนก็จนสั่นเลยละครับ ไม่กล้าเดิน นะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ่ายรูปก็ต้องมีการขออนุญาตก่อนครับ <laughs> กำลัง ผม มาแบบมารีบไปรีบครับในคลิปนี้ <laughs> ทีมงานเขาจะลงไปแล้วครับผม
เคยเป็นแผ่นดินไทยของเรานะคะสำหรับแขวงชัยบุรี
คือ นะครับ บรรยากาศก็แดดออกดีนะครับ
เราเสียดินแดนให้ฝรั่งเศสนะคะ
สวยงามนะครับ
ในสมัยรัชกาลที่ 5ค่ะฝรั่งเศสนั้นได้เอาเรือรบนะคะมาปิดอ่าวไทยค่ะ
นะครับ
เราจึงเสียดินแดนทางซ้ายนี้ไปนะคะ บนเนื้อที่ 36,000 ตารางกิโลเมตร ในปัจจุบันนี้นะคะอยู่ในเขตพื้นที่ของสปปลาวนะคะ
โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดินจนสุดแล้วนะครับผมวันนี้
ค่ะ เป็นบ้านเก่าของเรานะคะ แต่เป็นบ้านใหม่เวิร์นคำสำหรับฝั่งลาวค่ะ
ก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับครูอาร์มหรือยังไม่ได้ติดตามช่องครูอาร์มก็ฝากติดตามช่องครูอาร์ม Channel ด้วยนะครับ
ปัจจุบันนี้นะคะชาวท่าชวีนะคะชาวเชียงคานก็ยังเรียกว่าบ้านเก่านะคะมาจนถึงณปัจจุบันนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ